สวัสดีค่ะ นี่คือ Elena Chambers นะคะ และนี่คือซีรีส์ใหม่ของเรานะคะ นั่นก็คือ Wrest-to-Order นะ หรือว่ามวยปล้ำตามสั่งนั่นเองนะสำหรับคลิปแรกใน episode แรกของเรานะฮะจะเป็นแมตช์แปดคน Battle Royale นะฮะ ระหว่าง Rey Mysterio ทั้ง แปด เวอร์ชันนะฮะ แมตช์นี้ขอมาโดยคุณเจสันยุงคุณนะฮะ หรือว่าแอดมินเคชแมนจากอยากแชร์นั่นเองนะครับ เพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะ เอาละเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแมตช์นี้จะเป็นอย่างไร มา เอาละไม่ให้เสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงมากนะ เริ่มเลยดีกว่านะแมตช์อ่ากี่คนวะ นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนนะ Battle Royale นะครับ นั่นก็คือ Rey Mysterio ทั้งแปดเวอร์ชันนะแต่อดีตยันปัจจุบันที่สุดณวันที่เกมออกขายนะมา ไปดูจะพากยังไงดีมันมั่วไปหมดนะ มีคนขอมาต้องจัดให้นะ จังหวะนี้มา Code Red นะ Sunset Flip Powerbomb เออแต่ละเวอร์ชันแต่ละตัวนะฮะมีความแตกต่างกัน ไม่ใช่แค่สีหรือชุดนะ ดูกันไป อ้าวศอกลงไป สีม่วงๆนี่เป็นเรมิสเตริโอจูเนียสมัย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู อ้าวจังหวะนี้โยกมาเลื้อยลงแล้วก็รวบเอว German suplex เออ ทางนู้น ดี ดี ที ลงไป อ่ะแปดคนนะ ใครโดนเหวี่ยงออกก่อนก็คือออกจากการแข่งขันไปเลยนะยังไงทางนี้พยายามจะเอาออกออกไม่ออกเรสีม่วงนะ ชุดตอนที่ปล้ำกับเอ็ดดี้เกเรโรนะใน Halloween Havoc ใครได้ดูบ้างนะ สนุกมากนะ อัดท่อนแขนเข้าไป ทางนู้นโอ้ยอ้าวไปแล้วหนึ่งนะ เหลือเจ็ดคนอ่ะทางนี้จะออกไม่ออก ออกไม่ออกยังไงอ้าวพลิกแล้วไปแล้วจ้า <laughs> ทางนี้ เออ เอาหน้าฟาดพื้นลงไป face first dropkick จากข้างหลัง เหลือหกคนแล้วนะตอนนี้ Lariat ตกเวทีไป เหลือห้าคนบนเวทีนะฮะตอนนี้เอามา แล้วก็ไม่ได้ เออ จะ jumping ดีทีไม่ได้โดนเตะลงไปทางนี้กระโดดเหยียบอ้าวขึ้นเชือกเอากระโดดขย้ำลงมาทางนี้ โดดเหยียบไม่โดนเว้ย เออ dropkick ไม่โดนอีก ยังไงเตะแล้วฝาคาไว้ทางนู้นเกี่ยวคอเอาละเตรียมตัวเอาจะ six one nine ไม่ได้แล้วโดนขวางไว้ เออ sit down facebuster อัดท่อนแขนอ่ะทางนี้กลิ้งมากลิ้งมาพักก่อน เกี่ยวไม่ได้มาโถขวางโดนขวางไว้นะ ยังไงมา จับลากคอโดนศอกดิเออ ศอกลงไป เอาละ เอาลากคอ ไม่ได้ ไม่เอาดีกว่า โดนศอกลงไปที่ขา เออ เตะ มาเตะบ้าง เตะเข้าไป Sit out face buster นะ หรือ X Factor อ้าว มานี่ Snapmare เสริมแรงมาแล้วก็กระโดดถีบแล้ว drop kick ขึ้นเชือก แล้วก็กระโดดขย้ำลงมา เหลือห้าคนนะค่อยง่ายหน่อยนะ เวลาพลาดจะได้ไม่มึน <laughs> อ่าอุ้มมาอัด turnbuckle แล้วเหวี่ยงทิ้ง ทางนี้รวบ กระโดดเหยียบ เอายังไงดีเตะก่อน มาจับเหวี่ยงอัด turnbuckle แล้วโดนศอกสกัด อ้าวศอกกลับมานี่ เกี่ยวคอเออ ทางนั้นหมุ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 นแล้วเกี่ยวลงมาอีก แหมมันเป็นเรทั้งหมดเลยนะจะพากเป็นใครเป็นใครก็นะเดี๋ยวจะสับสน <laughs> เออ drop kick อ่าทางนี้จับขึ้นมา อัดท่อนแขนเอาหลบได้ทางนู้นมา เอาไงต่อเออ เตะ เอาขวางกันอยู่นั่นแหละคุณเอารวบมานี่ จับแบกขึ้น แล้วไงเอาดิ้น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 หลุดแล้ว reverse ดี ดี ที อาทานุใส่เป็น Three Amigos นะ Three Amigos เรียบร้อยท่าของเอ็ดดี้เกเรโร เหวี่ยงเข้า turnbuckle เอาเดินมาใครเอามาโถเอ้ย อ่าดูนู้นดีกว่า Snapmare เสริมแรงมา drop kick อ่าทางนี้ชลมุนกันสามคนนะยังไงเนี่ยฮะ <laughs> เรทั้งสามเวอร์ชัน Jawbreaker ทางโน้นใส่ Code Red อ่าทางนู้นจะเอาออกออกไม่ออก ออกไม่ออกออกไหมออกไหมเอายังไงเอ้ยไปอีกหนึ่งคนเหลือสี่นะ เหลือสี่คนสุดท้ายนะยังไง Jawbreaker dropkick ศอกลงไปเอามัวแล้ว <laughs> เออเอาขึ้นเชือกแล้วก็ Frog Splash โอ้เรียบร้อยเลย ทางโน้นเหวียงข้ามเชือกไม่ลงอุ้ย Frog Splash อีกหนึ่งที เอาทุบหลังทุบอีกทางโน้นเอายังไงมารวบอัดหลังจับมาเหวียงเข้ามุม แล้วก็จะเอาออกออกไหมออกไหมออกไม่ออกเอายังไง ออกไหมทางนี้ก็ตีกันไอ้ทางนู้นก็จะเอาออกเอายังไงออกไม่ออกไปแล้วเหลือสามคนนะ โอ้สามคนสุดท้ายเอา ลุกมาฮะลุกมานี่ อ้าวทางนี้รวบ Neckbreaker อ่ะมาตีกันต่อเราสองคน มา suplex หนึ่งทีอ้าวเป็น Three Amigos ครั้งที่สองอ่ะอีกทีนึง จะได้ครบ เอ้ย ครั้งที่สาม อ่ะยังไม่จบยังไม่จบ มันยังไม่จบแค่นี้จับแบกขึ้นลิ้นหลุดศอกกลับเอาดิ เอามานี่ Spanish Fly อ่ะจับลุกขึ้นมาเรจับเรลุกขึ้นเรศอกใส่ขาเรเอายังไงเตะมาแล้วก็ Code Red อ่ะทางนู้นลุกขึ้นมาแล้ว ทางนี้ก็ตีกันต่อไปเอา มา Fireman Carry อ่ะดีแล้วมานี่ มาจับลากคอเอาวะโถโดนศอก ไม่ยอมเว้ยเออไม่ไป เอายังไงมานี่ Snapmare เสริมแรง drop kick มานี่ จับเออ เอาไงต่อลุกมา อัดท่อนแขน เตะ เตะเอาทางนู้นเอาเสร็จเลยเกี่ยวคอเอาเอาปะโถ โดนขวางนะขวางทางปืนเอามานี่ ขึ้นไปเออ เอาออกออกไหมออกไหมไปแล้วจ้าเหลือสองคนสุดท้ายมามันละทีนี้มึงเออไม่โดนนี่นะบล็อกได้มา จับเหวียงเข้า turnbuckle แล้วก็ศอกสกัด ไม่ยอมเหมือนกัน มามุดหลบแล้วเกี่ยวคอมาหมุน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 เกี่ยวลงมา เอาขึ้นเชือก Frog Splash โดนเข่าดักปะโถเอ้ย เอาแขนฟาดพื้นเออพลาดใช่ไหมโดนเตะเลยปะโถ มา จับแบกดิ้นหลุดโดนศอกกลับ มานี่ โยกขึ้นมา ยังไงเลื้อยลงมาดิ้นหลุดทุบหลังเออ dropkick ลงไป เหลือสองคนสุดท้ายนะใครจะอยู่ใครจะไปตำเข่าลงไปกับพื้นเออ มารวบเอว ยังไง ยังไงดีมา ดีดลูกหลังเออ จับลุกมา หลบได้ต่อย เตะเอาละ เสริมแรง Neckbreaker น่าจะเป็นบล็อกบัสเตอร์นะเมื่อกี้ อาลากคอมาจะเอาออกแล้ว เอาแล้วนะเตรียมชาร์จเรียบร้อย
The winner of this match, Rey Mysterio.
และผู้ชนะก็คือเรมิสเตริโอนะฮะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้และนั่นคือ Wrest to Order ตอนแรกนะฮะ ใครที่ต้องการดูแมตช์ไหนสามารถขอมาได้ในช่องคอมเมนต์นะแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ